วิธีการให้ Facebook ช่วยดันโพสต์ขายคุณให้ลูกค้าเห็นมากขึ้นครับ เท่านี้คุณอยากจะเป็นลูกรักมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กใช้วิธีการนี้ครับ อย่างแรกคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของ Facebook เนี่ยมันเป็นแบบไหนครับ Facebook เนี่ยเขาเรียกโซเชียลมีเดียนะฮะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็จะมีเช่น Instagram โซเชียลมีเดียนะครับFacebook Twitter TikTok พวกนี้เรียกโซเชียลมีเดียกับอีกสายหนึ่งที่เป็นการขายของออนไลน์เหมือนกันเขาเรียกสาย Marketplace หรือ e-marketplace คือ Electronic Marketplace คือสายตลาดโซเชียลมีเดียคือสายการสร้างสังคม แต่ e-marketplace คือสายตลาด สายตลาดยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ Lazada Shopee เถาเป่านะครับขายดี Alibaba พวกนี้คือเป็นตลาดแบบที่เรียกว่า e-marketplace e-marketplace นี่คือประเภทขายดักนะคุณมีของอย่างหนึ่งก็ไปโพสต์ขายโพสต์ขายนี่คือประเภทขายดักแต่ตัวนี้คือตัวที่คุณจะสามารถ Facebook เนี่ยนะครับคือโซเชียลมีเดียหลักการไม่ใช่ขายดะถ้าเกิดคุณอยากจะขายดะเลยนะครับไป e-marketplace แต่ Facebook ไม่ใช่นะ Facebook คุณต้องเข้าใจการทำงานมันคือโซเชียลมีเดียมันต้องทำสองอย่างฮะคือทำตัวเองเป็นโซเชียล และทำตัวเองเป็นมีเดียด้วยโซเชียลแปลว่าสังคม ถ้าคุณขายดาดะอันนั้นเรียกตลาดนัดไม่ได้สังคมดังนั้นคุณจะอยากให้ Facebook รักคุณ อยากให้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กรักคุณ คุณต้องทำตามที่มันถูกออกแบบมา มันถูกออกแบบมาเมื่อให้สร้างสังคมฮะ วันนี้คุณบอกว่าคุณขายอาหารเสริมเพื่อจะให้น้ำนมมากขึ้น นั่นคือการขายแบบอะไรฮะ การทำสังคมแม่ การสร้างสังคมคุณแม่ แม่ลูกอ่อนทุกคนต้องมาติดตามคุณ นี่คือสังคมคุณแม่ คุณบอกว่าคุณขายชุดนอนไม่ได้นอนสาวๆทุกคนที่อยากที่จะเอาใจสามีอยากที่จะกระชับรักต้องมาติดตามคุณ คุณบอกว่าคุณเป็นขายรถยนต์มือสองทุกคนที่อยากรถมือสองต้องมาติดตามคุณ นี่คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสังคม การสร้างสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลตามชื่อโซเชียลมีเดียเสร็จแล้วไงต่อครับ คุณต้องสร้างสังคม และคุณต้องตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าสังคมนะ คุณต้องตั้งตัวเองเป็นกูรูหรือเป็นหัวหน้าเป็นคนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแม่และเด็ก เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ ให้ความรู้ไป ถ้าคุณจะแต่โพสต์ขายโพสต์ขายไป Marketplace ทีนี้พอคุณได้ความรู้จะทำไงให้คนมาติดตามคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือเจ้าสำนักเรื่องนี้ คุณคือ God ของเรื่องนี้ในเพจของคุณคือหัวหน้าเผ่า มันต้องเริ่มต้นจากการให้ความรู้ครับ คุณต้องการให้ใครเข้ามาติดตามคุณ คุณให้ความรู้เรื่องนั้น คุณอยากจะให้แม่และเด็กแม่ที่มีลูกอ่อนที่ให้นมเข้ามาติดตามคุณให้ข้อมูลความรู้ที่กลุ่มคนนี้จะเข้ามา อะไรบ้างที่กลุ่มคนที่แม่ลูกอ่อนจะเข้ามาตอบผมหน่อย ก็อาจจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูก วิธีการนวดเต้านมยังไง วิธีการอยู่ไฟนะครับทำยังไงนะฮะลูกคนแรกเลี้ยงยังไงนะครับถ้าลูกร้องแบบนี้จะทำยังไงนะครับเนี่ยพวกคอนเทนต์เหล่านี้คือคอนเทนต์ที่คุณทำวิดีโอไปวิดีโอไปเพื่ออะไรเพื่อดึงกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม target เหล่านี้เข้ามา สร้างชนเผ่า ผมเรียกว่าชนเผ่าแต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเรียกสิ่งนี้ว่าโซเชียล นะฮะมันคือการสร้างโซเชียลหรือการสร้างชนเผ่าการสร้างสังคม และคุณเป็น head ของสังคมนั้น นี่คือวิธีการของการขายของบน Facebook แต่ถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณถ้าเกิดคุณเข้าไปในเพจไหนแล้วโพสต์ขายตู้มโพสต์ขาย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  คุณไม่ติดตามหรอกถูกป่ะถ้าเกิดเป็นตัวคุณเอง สมมติคุณเป็นแม่ลูกอ่อน คุณไปเจอเพจหนึ่งเฮ้ยมันสอนเรื่องวิธีการนวดน้ำนม มันสอนเรื่องของเกรดน้ำนมเป็นยังไงดูยังไงวิธีการเก็บน้ำนมให้ดี สอนอะไรก็ได้ที่แม่และเด็กเนี่ยแม่ลูกอ่อนเนี่ยเขาต้องใช้อ่ะ เป็นคุณแม่ลูกอ่อนคุณติดตามไหม คุณกดติดตาม และสุดท้ายเขามีอะไรคุณก็อยากอุดหนุนถูกป่ะดังนั้นวิธีการทำให้ Facebook ของ Facebook เนี่ยนะครับช่วยของคุณคือคุณต้องเล่นตามเกมของเขา เมื่อคุณเล่นตามเกมของเขาได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ Facebook จะดันโพสต์ของคุณ เพราะคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาจะชอบโพสต์คุณก็จะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์จะแชร์เองแชร์เก็บ เมื่อกดไลค์กดแชร์เยอะ Facebook ก็จะบอกอุ้ยแสดงเพจคุณของคุณดีนี่เพจคุณคุณภาพคุณภาพนี่ ดังนั้นฉันต้องทำให้คนเห็นเยอะๆ มันเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าคุณไปโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายสุดท้าย Facebook เอ๊ะทำไมโพสต์ขายไอ้เพจนี้มันไม่เห็นมีคนกดไลค์เลยวะไม่เห็นมีคนกดแชร์เลยวะเฮ้ยอย่างนั้นแสดงว่าคนอาจจะไม่ชอบ ปัดปัดมันลงหน่อยถือว่ามันเป็นเพจเกรดล่าง แล้วคุณทำไมครับ คุณก็ต้องไปเสียตังค์ไปอ้อนวอนมาร์คซักเคอร์เบิร์กซึ่งมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยรับคำอ้อนวอนเป็นเงินสดเท่านั้น คุณก็ต้องไปยิง ad แล้วมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็จะเล่นตัวไปเรื่อยนะครับ รอบนี้ 5,000 รอบหน้า 7,000 นะจ๊ะ <laughs> รอบนี้ 5,000 รอบหน้า 11,000อะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วเพราะจริงแล้วคุณเล่นเกมผิดวิธี คุณขายของบนโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ Marketplace คุณขายของบนโซเชียลมีเดียต้องเล่นทุกอย่าง based on social media ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา7:30จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ